เมื่อกล่าวถึงอำเภอเบตงจังหวัดยะลา ซึ่งเป็นหนึ่งใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้ คนส่วนใหญ่ก็จะนึกถึงเหตุการณ์ความไม่สงบต่างๆ เช่น การลอบวางระเบิด การลอบทำร้ายพระสงฆ์และครูในพื้นที่ และอื่นๆอีกมากมาย อันนำมาซึ่งความน่าสะพรึงกลัว ดังที่หลายๆคนพบเห็นได้จากการนำเสนอผ่านสื่อต่างๆมาโดยตลอด มากกว่าที่จะนึกถึงสิ่งอื่นใด ย้อนหลังไปเมื่อประมาณปีพุทธศักราช 2556 มีบุคคลธรรมดาอยู่กลุ่มหนึ่ง นำโดยพระอาจารย์ธนิก เตชพโล วัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์ราชวรวิหาร จังหวัดกรุงเทพมหานคร ได้ตัดสินใจที่จะเสี่ยงชีวิต และฝืนการทัดทานจากบุคคลรอบข้าง เพื่อเดินทางมายังวัดบ่อน้ำร้อน ตำบลตาเนาะแมเราะ อำเภอเบตง จังหวัดยะลาเพื่อมาสอนวิปัสสนากรรมฐานให้แก่พี่น้องประชาชนในพื้นที่ตามคำอาราธนาของลูกศิษย์ท่านหนึ่ง โดยเหตุผลที่มีใจรักในงานเผยแผ่พระพุทธศาสนาและหัวใจที่มั่นคงในพระรัตนตรัยอย่างไม่งอนแง่นคลอนแคลน ท่านจึงไม่หลงเหลือความหวาดกลัวใดๆทั้งสิ้นสำหรับภารกิจอันใหญ่หลวงนี้ และหากมีคำถามว่าทำไมท่านต้องมาทำไมไม่อยู่เผยแผ่พระพุทธศาสนาในเมืองกรุงอันแสนสุขสบาย อุดมสมบูรณ์ไปด้วยลาภและสักการะ ท่านก็ย้อนถามกลับมาว่า หากท่านไม่ทำแล้วใครจะทำ
ผู้หลักผู้ใหญ่ของเราก็ค้านไม่ให้พระอาจารย์ ไม่อยากให้มาที่นี่เพื่อนๆก็ค้านเพราะว่าห่วงเรื่องความปลอดภัย แต่ ลึกๆแล้วเรารู้ว่า พระธรรมต้องคุ้มครอง เราเองเป็นคนที่รักในการสอนกรรมฐานอยู่แล้ว อะไรที่เป็นกรรมฐานที่เราสามารถที่จะทำได้เพื่อพระพุทธศาสนาเนี่ย อาจารย์ยินดี แล้วก็ยินดีที่เดินทางมาตั้งแต่ปี 2556
ในทุกๆครั้งที่ท่านได้เดินทางมายังสถานที่แห่งนี้จึงเต็มเปี่ยมไปด้วยพลังแห่งศรัทธาด้วยเจตนาอันบริสุทธิ์ที่จะจาริกไปเพื่อเผยแผ่พระธรรมคำสอนอันประเสริฐสูงสุดแห่งพระผู้มีพระภาคเจ้าอันเป็นสิ่งที่สงฆ์สาวกที่เข้ามาสู่พระธรรมวินัยนี้พึงกระทำ ท่านมาด้วยความเชื่อมั่นในศีลอันหมดจดที่พึงระวังสังวรมาโดยตลอดอันจะเป็นเครื่องอยู่และเครื่องรักษาจนกว่าจะถึงซึ่งพระนิพพานดังนั้นจึงไม่มีอะไรจะมาหยุดยั้งความตั้งใจในกิจอันควรนี้ได้
อุปสรรคต้องบอกว่ามากจริงๆตั้งแต่เริ่มต้นเพราะคนที่เบตงการเข้าใจกรรมฐานที่เป็นเรียกว่าสมถะไปสู่วิปัสสนากรรมฐานเนี่ยคนจะเข้าใจน้อย ส่วนมากทำสมถะกันเยอะแต่เรามีความเชื่ออยู่ลึกๆว่า กรรมฐานเนี่ยสามารถที่จะเชื่อมทุกคนได้เพราะเชื่อมที่ไหนเชื่อมที่จุดต้นเหตุก็คือเชื่อมที่จิตถ้าเราแก้ที่ต้นได้ทุกสิ่งทุกอย่างจะหลอมรวมเป็นหนึ่งเดียวกัน
ด้วยความแตกต่างทางเชื้อชาติและศาสนาข้อจำกัดในพื้นที่และสังคมพื้นถิ่นอันมีผลต่อแนวความคิดและความเข้าใจ แต่ด้วยความมุ่งมั่นอุปสรรคต่างๆก็สามารถผ่านพ้นไปได้ในที่สุด และที่วัดบ่อน้ำร้อนแห่งนี้ท่านจึงได้มาพบกับบุคคลสำคัญอีกท่านหนึ่งคือดาบตรีทวีวัฒน์รัตนวรรณีซึ่งบ้านเกิดนั้นอยู่ที่จังหวัดกาฬสินธุ์แดนดินถิ่นอีสานแต่มารับราชการอยู่ที่อำเภอเบตงจังหวัดยะลาจนกระทั่งมีความผูกพันเกิดความสำนึกรักและห่วงใยในพี่น้องประชาชนทุกหมู่เหล่าณพื้นที่แห่งนี้ จึงได้เกิดความคิดที่จะทำอะไรดีๆสักอย่างเพื่อเป็นการตอบแทนคุณแผ่นดินและช่วยปกป้องพี่น้องทุกคนให้พ้นจากภัยคุกคามต่างๆในเหตุการณ์ความไม่สงบที่เกิดขึ้นอยู่เนืองๆท่านจึงได้ริเริ่มโครงการก่อสร้างหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดซึ่งมีขนาดใหญ่ที่สุดใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้
เหตุผลข้อแรกสร้างขึ้นมาเพื่อถวายเป็นราชสักการะแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในวาระครบรอบ 84 พรรษา 2. ก็ขอพรบารมีหลวงปู่ทวดช่วยขจัดปัญหาเหตุร้ายต่างๆในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ขจัดปัดเป่าให้หายไปจากผืนแผ่นดินไทยเหตุผลที่ 3 ในพื้นที่อำเภอเบตงโดยเฉพาะตำบลตาเนาะแมเราะแห่งนี้เป็นประตูหน้าด่านของจังหวัดยะลา นักท่องเที่ยวเข้ามานี่ต้องผ่านจุดนี้ และที่สำคัญในพื้นที่ตรงนี้ก็มีแหล่งท่องเที่ยวหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นบ่อพุน้ำร้อนไม่ว่าจะเป็นดอกไม้เมืองหนาวไม่ว่าจะเป็นอุโมงค์ปิยมิตรและก็ในโอกาสต่อไปเราอยากจะให้องค์หลวงปู่ทวดองค์นี้เป็น สถานที่ท่องเที่ยวเชิงพุทธธรรมนำเที่ยวบ้างก็เลยเริ่มโครงการกันมาประกาศเชิญชวนมาตั้งแต่ปี 2553 รวบรวมนะครับไม่ว่าจะเป็นกำลังทรัพย์ไม่ว่าจะเป็นกำลังคนนะครับดำเนินการมาเรื่อยๆตั้งแต่วันที่ 14 เมษายนนะครับ 2556 ที่ผ่านมาเราก็ได้ประกอบพิธีเททองหล่อนะครับเมื่อปี 2556 3 เดือนต่อ 1 ครั้ง 3 เดือนต่อ 1 ครั้งนะจนถึงปัจจุบันนี้นะครับผมก็ตื้นตันใจนะครับว่าเราเดินทางมาได้ถึงขนาดนี้ไม่ใช่มีคนเดียวนะครับทุกคนก็ให้ความร่วมมือนะครับทุกคนเห็นนะครับว่าการสร้างของเรานั้นมีประโยชน์จริงนะครับผมคิดว่านะครับเป็นสิ่งที่มหัศจรรย์นะครับมหัศจรรย์จริงๆที่เกิดขึ้นมาโดยที่เราคาดหวังแต่ว่าไม่คิดว่าจะมาถึงขนาดนี้ได้ผมภูมิใจและก็รู้สึกรักในพื้นที่เบตงมากๆ
เป็นธรรมดาของการสร้างสิ่งดีงามอันเป็นมหามงคลมหาบุญมหากุศลดังคำที่เราเคยได้ยินกันบ่อยๆว่ามารไม่มีบารมีไม่เกิดดังนั้นการลงมือดำเนินการก่อสร้างหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดจึงพบกับอุปสรรคมากมายมาโดยตลอดเมื่อพระอาจารย์ธนิก เตชพโลหรือที่พี่น้องในอำเภอเบตงเรียกขานในนามพระนราได้ทราบถึงมูลเหตุอันเป็นมงคลยิ่งนี้แล้วจึงได้ยื่นมือเข้าไปช่วยสานต่อภารกิจอันยิ่งใหญ่นี้ทันที
ที่นี่มีการสร้างองค์หลวงปู่ทวด ที่ใหญ่ที่สุดใน3ชายแดนจังหวัดภาคใต้จึงทำให้เป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่ทำให้ทุกคนเข้ามารวมกันเพราะว่าทุกคนในไม่ว่าจะเป็นมาเลเซียแล้วก็คนไทยจะศรัทธาหลวงปู่ทวดมากนี่คืออีกหนึ่งเหตุผลที่โชคดีที่อาจารย์ได้มาร่วมสร้างองค์ท่านเกิดการหล่อหลอมรวมน้ำใจเป็นหนึ่งเดียวกันนะก็คือมีทั้งกรรมฐานแล้วก็มีองค์หลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดที่ศักดิ์สิทธิ์
การสร้างสิ่งที่ยิ่งใหญ่ขนาดนี้ย่อมต้องใช้ทุนจำนวนมากในการดำเนินการ แล้วพระวิปัสสนาจารย์ธรรมดาธรรมดารูปหนึ่งภารกิจหลักก็มีแต่การเผยแผ่พระธรรมคำสอนไปตามสถานที่ต่างๆไม่มีเวลาออกรับกิจนิมนต์ไม่มีเวลาที่จะอยู่รับเอกลาภจากญาติโยมในกุฏิแล้วจะหาปัจจัยมากมายมาจากที่ไหนถ้าไม่ได้รับความศรัทธาการช่วยเหลือจากลูกศิษย์ที่มีความเคารพและเลื่อมใส ดังนั้นพระอาจารย์นาราจึงได้เริ่มสานต่องานเผยแผ่ธรรมะและงานก่อสร้างองค์หลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดโดยการชักชวนลูกศิษย์พร้อมด้วยคณะติดตามเพียงไม่กี่คนในช่วงแรกให้มาช่วยในงานปฏิบัติธรรมที่วัดบ่อน้ำร้อนแห่งนี้
ก็ได้มีโอกาสมาช่วยงานเป็นครั้งแรกแล้วก็รู้สึกประทับใจมาก เป็นที่น่ายินดีที่ว่าทุกคนมาปฏิบัติแล้วเขามีชีวิตที่ดีขึ้น เป็นสิ่งที่น่าส่งเสริมทำให้ทางพระอาจารย์ธนิกตัวอาจารย์เองแล้วก็ทีมงานทุกๆท่านมีกำลังใจนะคะที่จะทำงานเผยแผ่พระธรรมของพระพุทธเจ้าทำงานเพื่อพระพุทธศาสนาต่อไปทุก3 เดือนเราก็จะมีพิธี ทำพิธีหล่อครั้งหนึ่งซึ่งตรงนี้อาจารย์ก็ได้รับเกียรติจากชาวเบตงมากนะคะที่ให้เป็นผู้ทำพิธีบวงสรวงเปิดฟ้าเปิดดินให้กับพิธีหล่อหลวงปู่ทวดในแต่ละครั้งด้วยนะคะหลังจากนั้นแล้วเนี่ยก็ได้รับเกียรติอีกให้ได้ทำฮวงจุ้ยจัดทำบ่อน้ำนะคะอันนี้เป็นบ่อน้ำเรียกเงินเรียกทองนะคะเป็นบ่อน้ำที่เสริมฮวงจุ้ยในเรื่องของเงินทองและความอุดมสมบูรณ์ให้กับชาวเบตงด้วยนะคะแล้วก็จะมีจัดภูมิทัศน์หลายๆด้านนะคะที่ให้เป็นฮวงจุ้ยที่ดีให้กับวัดแล้วก็สถานที่ที่ประดิษฐานหลวงปู่ทวดด้วยหลังจากที่เราหล่อเสร็จแล้วนะคะก็คือได้ทำฮวงจุ้ยที่ เป็นสิ่งที่เป็นมงคลกับทุกๆคนด้วยนะคะนอกจากกับทางวัดแล้วก็เป็นสิ่งที่ดีกับผู้ที่ได้มากราบไหว้ท่านด้วยนะคะอยากเรียนเชิญทุกท่านนะคะมาร่วมกันหล่อหลวงปู่ทวด เพื่อประดิษฐานไว้ที่วัดบ่อน้ำร้อน นะคะเพื่อความร่มเย็นเป็นสุขของ ทุกคนใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะ
ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นนั้นไม่มีสิ่งใดเป็นเรื่องบังเอิญทุกๆสิ่งล้วนเกิดแต่เหตุทั้งสิ้นวันหนึ่งคุณธนชัยสันติชัยกูลพร้อมด้วยคณะซึ่งเคยได้มีโอกาสปฏิบัติธรรมกับท่านพระอาจารย์นารามาก่อนแล้วที่กรุงเทพมหานครได้มีโอกาสเดินทางติดตามมาด้วยความเลื่อมใส เพื่อมาร่วมปฏิบัติธรรมณวัดบ่อน้ำร้อนอำเภอเบตงจังหวัดยะลาแห่งนี้จึงได้ทราบถึงเหตุแห่งงานบุญอันยิ่งใหญ่นี้และเกิดความศรัทธาเป็นที่สุดที่จะช่วยหาเงินมาร่วมสร้างหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดให้สำเร็จลุล่วงโดยเร็ว
ก็ได้มีโอกาสกับญาติธรรม 3-4 คน ได้มาปฏิบัติธรรมที่นี่ถือศีล8นะครับและหลังจากนั้นกลับไปกรุงเทพเราก็ปรึกษาหารือกันกับอาจารย์แหม่มว่าโครงการหลวงปู่ทวดที่หล่อหลวงปู่ทวดรอบนี้น่าจะช่วยกันหลายคนที่จะทำให้โครงการเนี่ยประสบความสำเร็จ เราก็เลยจัดโครงการแรลลี่ธรรมะขึ้น โครงการนั้นก็ประสบความสำเร็จด้วยดีได้รับความช่วยเหลือการสนับสนุนในการมอบปัจจัยต่างๆนะครับ เราก็ได้เงินมาทั้งหมดประมาณหักจากค่าใช้จ่ายที่เราต้องจ้างคณะจัดงานอะไรต่างๆ ก็เหลือประมาณ1.3 ล้านกว่าที่มาร่วมงานทอดพระป่าในวันนี้นะครับ ผมกับญาติธรรมทั้งหลายคงจะต้องช่วยกันนะครับ ก็อยากจะบอกบุญกับผู้ชมทุกท่านด้วยว่าถือโอกาสบอกบุญอนุโมทนาทำบุญร่วมกันในการหล่อหลวงปู่ทวดรอบนี้ที่จะทำให้โครงการนี้สำเร็จ พวกเราต้องช่วยกันชาวพุทธนะฮะช่วยกันที่จะรณรงค์เรื่องนี้ในการที่จะทำให้โครงการนี้สำเร็จด้วยดี แล้วก็ถือว่าเป็นทำให้ภาคใต้ สงบร่มเย็นรวมทั้ง เป็นแหล่งท่องเที่ยวให้กับชาวเบตงด้วยนะครับ
ยังมีบุคคลสำคัญอีกท่านหนึ่งที่พวกเราทุกคนประทับใจในความกรุณาเอื้อเฟื้อเป็นอย่างยิ่งที่ท่านมีต่อโครงการนี้นั่นก็คือท่านพลตรีมณีจันทิพย์รองแม่ทัพภาคที่ 4 เพราะนอกจากท่านจะมีภาระหน้าที่อันใหญ่หลวงในการปกครองดูแลความสงบเรียบร้อยรวมถึงสถานการณ์ต่างๆในพื้นที่แห่งนี้แล้วท่านยังได้เข้ามามีส่วนร่วมกับโครงการตั้งแต่เริ่มสร้างในส่วนของเศียรหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดจนกระทั่งปัจจุบันจึงถือได้ว่าท่านเป็นพุทธมามกะอย่างแท้จริงจึงพร้อมด้วยความเลื่อมใสและศรัทธาในการที่จะช่วยจรรโลงส่งเสริมพระพุทธศาสนาให้มั่นคงและยั่งยืนสมดังปณิธานที่ว่าจะเทิดทูนดูแลรักษาสถาบันชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ด้วยความจงรักภักดีตลอดไป
หลวงปู่ทวดนะครับเป็นพระอริยสงฆ์และก็ พี่น้องประชาชนนะครับ ทั้ง3จังหวัดนะครับรวมทั้งผมคิดว่าทั่วประเทศที่มีความเคารพศรัทธาเชื่อมั่นในความศักดิ์สิทธิ์ในบารมีของท่านนะครับพี่น้องประชาชนซึ่งจะเห็นว่าวันนี้เนี่ยการเข้ามาทอดพระป่าเนี่ยมีผู้คนหลั่งไหลเข้ามามากมายนะครับและก็เราได้ไปบัติธรรมต่อเนื่องกันมาซึ่งก็เป็นสิ่งที่ยืนยันได้ว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยนะครับก็ทำให้พี่น้องไทยพุทธเรานะครับมีความสบายใจมีความสามัคคีร่วมกันในการที่ใช้หลักธรรมของพระพุทธเจ้านะครับเป็นเครื่องชี้นำในการที่จะใช้ ชีวิตได้อย่างปกติสุขนะครับ
อำเภอเบตงในวันนี้ทุกสิ่งที่ปรากฏต่อเราทุกคนที่เดินทางมาถึงไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดนึกเอาไว้หากแต่ตรงกันข้ามอย่างสิ้นเชิงเป็นอีกเมืองหนึ่งที่น่าอยู่มากความสดชื่นของอากาศที่เราไม่สามารถหาได้จากเมืองกรุงด้วยความอุดมสมบูรณ์ของป่าไม้และความงดงามตามธรรมชาติของสิ่งแวดล้อมที่ยังมีอยู่รายล้อมตลอดเส้นทางอำเภอเบตงในวันนี้เป็นที่น่าประทับใจเป็นอย่างยิ่งซึ่งทุกคนในพื้นที่ต่างรู้สึกตรงกันอย่างหนึ่งว่านับตั้งแต่ได้มีการก่อสร้างหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดซึ่งมีขนาดใหญ่ที่สุดใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้ปรากฏว่าเหตุการณ์ความไม่สงบต่างๆในพื้นที่ได้มีอัตราลดลงจนเป็นที่น่าอัศจรรย์ใจยิ่งนักซึ่งหลายๆคนเชื่อว่าเป็นเพราะบารมีของหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดที่ช่วยดลบันดาลให้เกิดการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นเช่นนี้
ในเรื่องของเหตุการณ์เนี่ยดีขึ้นมากนะโดยภาพปัจจุบันเนี่ยนะครับซึ่งจากตัวเลขสถิติที่เกิดเหตุเนี่ยก็ลดไม่น้อยกว่าครึ่งหนึ่งนะครับผู้สูญเสียผู้บาดเจ็บก็ไม่น้อยกว่าครึ่งคือ 50% แล้วก็ในภาพรวมเนี่ยพี่น้องประชาชนเนี่ยนะครับหลังจากที่เราได้ทำงานการเมืองมาอย่างต่อเนื่องนะครับใช้นโยบายของรัฐบาลยึดถือนโยบาย ต่างๆที่ผู้บัญชาได้มอบแล้วก็เราได้ปฏิบัติตามต่อเนื่องกันมา 3-4 ปีมานี้ก็ทำให้สถานการณ์นะครับที่คลายไปในทางที่ดีโดยเฉพาะในเรื่องของความเข้าใจนะครับในเรื่องของการเข้าไปช่วยเหลือพัฒนาตรงนี้เป็นสิ่งที่มีความสำคัญซึ่งเจ้าหน้าที่ของรัฐได้ดำเนินการมาอย่างต่อเนื่องและสิ่งที่สำคัญเราก็ได้ยึดถือ พระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเข้าใจเข้าถึงและพัฒนารวมทั้งแนวทางปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเป็นแนวทางในการดำเนินงาน
อยากจะฝากให้ทุกคนได้เดินทางมาที่ยะลาเบตงไม่น่ากลัวอย่างที่คิดแล้วก็ทุกคนมีไมตรีจิต แล้วก็มีน้ำจิตน้ำใจที่จะต้อนรับ ผู้ที่เข้ามาเยือน เราจะเห็นว่า ภาพที่สื่อออกไปเนี่ย การันตีได้เลยว่า มีความสงบสุขแล้วก็น่าเดินทางมาที่นี่เพราะสามารถบิณฑบาตได้แล้วก็เดินไปไหนได้อย่างปลอดภัย
ไม่ว่าจะเป็นชาวไทยพุทธไทยมุสลิมเชื้อชาติจีนอะไรก็แล้วแต่นะครับทุกคนก็ รักและสามัคคีกันในพื้นที่เบตงนะครับผมภูมิใจนะครับที่ได้มา ประจำการอยู่ที่นี่แล้วก็รู้สึกรักในพื้นที่เบตงมากๆนะครับทุกคนอัธยาศัยไมตรีดีมากๆถ้าใครมีโอกาสมาเยือนเบตงนะครับบอกได้เลยนะครับท่านจะประทับใจนะครับในอัธยาศัยไมตรีน้ำใจคนตรงนี้นะครับ
จะให้คนกรุงเทพมาชมที่นี่เบตงนี่บรรยากาศดี ความปลอดภัยมีอยู่แล้วไม่เคยมีเกิดไม่มี ปลอดภัยแน่นอน
เมืองนี้ไม่น่ากลัวค่ะไม่น่ากลัวค่ะ ทุกคนมี มิตรภาพที่ดีปลอดภัยค่ะยืนยันค่ะ
ท่านใดที่ได้มีโอกาสมาเที่ยวเบตงก็จะเห็นทิวทัศน์ เห็นความสงบสุขซึ่งไม่เหมือนที่อื่นนะคะเป็นธรรมชาติที่อาจารย์แล้วก็ทีมงานทุกท่านได้มาเห็นเนี่ยประทับใจมาก
ก็อยากให้ทุกท่านร่วมแรงร่วมใจกัน ช่วยกันสร้างฐานประดิษฐ์ของท่านในครั้งต่อไปเนี่ยให้สำเร็จเพื่อร่วมเป็นแรงหนึ่งแรงใจกันแด่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเพื่อชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ และก็เพื่อพระพุทธศาสนาของเราพระอาจารย์ก็ขอ ให้บุญบารมีจากองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า บารมีธรรมแห่งองค์ หลวงปู่ทวด บารมีธรรมแห่ง คุณครูบาอาจารย์ทุกท่านที่ให้การสนับสนุนพระอาจารย์ และบารมีธรรมแห่งพระอาจารย์แห่งพระกรรมฐาน และบุญบารมีของทุกๆท่านที่ได้หล่อหลอมเป็นหนึ่งเดียวกันในการที่จะสร้างองค์หลวงปู่ทวดขอให้บุญบารมีนี้ให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญให้อายุวันโนสุขังพลังอย่าได้เจ็บอย่าได้จน ให้มีดวงจิตสถิตมั่นในพระธรรมคำสั่งสอนแห่งองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกภพทุกชาติไป อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติ อายุวโนสุขัง พระลัง
ทั้งหมดนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นณวัดบ่อน้ำร้อนอำเภอเบตงจังหวัดยะลาเป็นอีกช่วงหนึ่งของชีวิตที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความประทับใจที่ต้องจารึกไว้ตราบนานเท่านานเราทุกคนได้ให้สัญญากับตัวเองและคนที่นั่นไว้ว่าเราจะกลับมาที่นี่อีกอย่างแน่นอนเพราะวันนี้เราเดินทางกลับบ้านของเราด้วยหัวใจดวงใหม่ด้วยหัวใจที่หลงรักในไมตรีจิตของชาวเบตงและเสน่ห์อันชวนหลงไหลของธรรมชาติที่สุดจะบรรยายและบทสรุปของการมาเยี่ยมเยือนในครั้งนี้ก็คือเราทุกคนต่างเกิดมาแล้วก็ต้องตายทั้งสิ้นหากแต่เราแตกต่างกันที่เพียงคุณค่าเมื่อยังมีลมหายใจอยู่และคุณงามความดีที่หลงเหลือให้จารึกไว้เมื่อกลายเป็นผุยผงสิ่งที่ปรากฏชัดและประจักษ์แก่สายตาของทุกคนในวันนี้ก็คือสิ่งที่เราทุกคนได้มีส่วนร่วมในการสร้างสรรค์ให้ประทับอยู่ในใจของผู้คนที่พบเห็นประทับไว้บนพื้นแผ่นดินนี้ด้วยเหตุแห่งความจงรักภักดีต่อชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์เพื่อให้แผ่นดินไทยยังคงอยู่และยืนหยัดมีอธิปไตยสืบต่อไปชั่วลูกชั่วหลานเพื่อเป็นการสืบสารงานพระพุทธศาสนาให้รุ่งเรืองสาดแสงเจิดจ้าตราบนานเท่านาน